นะคะ จะได้เลิศเลิศปัง
เจ็บคอหรือยังแม่
ไม่เจ็บค่ะ ฉันเป็นนักรีวิว ฉันก็เป็นนักพูดอยู่แล้ว
แม่กินไหมไม่กินไหมไม่กินได้นี้อร่อยมากกินเลยกินเลย
เออเอามา เดี๋ยวเราจะชิมให้ดูนะคะ มีของทานแล้ว
เออ
นะคะ เดี๋ยวเราจะทานกันในไลฟ์สดว่ามันกรอบจริงไหมมันร้อยจริงไหมเออ
เดี๋ยวแกะให้ แต่ว่าปลาหมึกกรอบมันหมดนะ
ใช่
มันมีแต่ปลาหมึกบด
มันมีแต่ปลาหมึกบดย่างเตาถ่านน้องนะคะ
คุณทิพย์
ใช่หมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์นะคะ 500แรงจะว่าน้ำลาย หมดรอดแล้ว นะคะเพราะฉะนั้นบ้านที่ห้าต้องมาได้แล้วนะคะ นะเพราะฉะนั้นต้องมาค่ะ นะคะ ทุกคนขาบ้านที่ห้าเราขอเสิร์ฟบ้านที่ห้ามาเสิร์ฟมาป้อนหน่อยค่ะนะคะ มาเสิร์ฟมาป้อนมาเลิศๆค่ะนะคะ เสิร์ฟความร้อยให้ทุกวันนี้ทุกคน โยไหนทีละจะไม่เสิร์ฟโยไหนละที่จะไม่สั่งนะเพราะฉะนั้นความร้อยความปังความนัวมีอยู่แล้วกับเสิร์ฟปอนจ้า นะคะร้อยไหมบอกเลยว่าร้อย
แม่กินนะ
ทุกคนมาดูค่ะ นะคะ
ไม่ใช่แต่ว่ามันหมดแล้วหมึกกรอบอ่ะ
หมดแล้วแต่ว่าดูความกรอบความนัวนะจ๊ะทุกคน นะคะ
เรามูแล้วมูค่ะวันก่อน อย่าลืมนะกดซื้อไปถึงด้วยนะ
ใช่ก็ไปถึงลำไส้เลยทุกคนมานี่
สวยจึ้งค่ะ ขอบคุณค่ะน้องกอฟ
ใครที่สั่งซื้อแล้วขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ปังปังค่ะ มาหรือยังล่ะบ้านที่ห้านี่ดูต่าง เสียดายไม่ได้กินน้ำจิ้มนูทุกคนเนาะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดเต็มให้ Don't worry อร่อยไหมหมึกกรอบ
ร้อย
หมึกกรุบกรอบนะ แต่ว่าหมดแล้วอะหมึกกรอบมาลูกค้า อุ้ยหล่นแม่ระวัง สวัสดีค่ะลูกค้า ใครสนใจก็ฝากอุดหนุนกันด้วยนะ
ใช่นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ สั่งหมึกบดย่างเตาถ่านนะคะ ในตะกร้าเลยค่ะนะคะ แลกความก็ แลกความร้อย
เป็นขับเขาว่าแดกหมดร้านแล้วอ่ะไม่พี่หญิงลีเขาเป็นนักอะไรนะแม่
นักรีวิวค่ะนักชิมค่ะ
นักชิมนักรีวิวแต่น้อง
นะคะผมไม่ได้แดกหมดร้านค่ะ
<laughs>
นะคะ ต่อของร้อยใครๆเหมือนกันยากกินค่ะทุกคน
ร้อยคือร้อยนะแม่เนาะ
ร้อยคือร้อยค่ะนะคะหญิงร้อยดือดวงร้อยกินเตอร์ใครๆก็ยากค่ะ
ร้อยคือร้อยแซ่บคือแซ่บจ้า
นัวคือนัวค่ะ
นักแตกเลือดด้วย พลอยว่าอีพลอย พลอยเริ่มขึ้นมา
พลอยน่ารักหน่อยสิลูกนะคะที่นี่เขาไม่เรียกแตกเลือดค่ะนะคะ
เขาเรียกว่ายังฮาฮะ
<laughs> <laughs> นะ
อืม
นะคะใคร
แม่แล้วทำไมแม่หน้าแดงอ่ะฝ้าใช่ไหมหรือว่าแม่ชอบขับรถตากแดด
นะคะ ใครอยากจะ ไม่ ฉันไม่มีฝ้าค่ะ
ไม่มีฝ้าไงฝ้าแดดนั่นน่ะที่แดงๆหน้าแดงๆอ่ะ
เสียใจค่ะดูค่ะนะคะ
อืม
ฝ้าแดดฝ้าดำอะไรของฉันไม่มีค่ะเพราะฉันไม่เคยออกตากแดดค่ะ นะคะ
อืม
ทุกคนนะคะมาสั่งสื่อมึกบดยางเต่าทาน
อืม
คุณทิพย์กันนะคะทุกคนในตะกร้าเนี่ย
อืม
บอกเลยว่าร้อยผีนี่ไม่ค่อยชอบแบบนี้แต่ว่า ชอบกินกับน้ำจิ้มแบบ น้ำจิ้มถั่ว ร้อย
อืมแม่ชอบปลาหมึกบดย่างมากกว่าใช่ไหม่ฮะ
ใช
อืม
นะคะบ้านที่5ของเรานะคะมา ค่ะนะคะมาเสิร์ฟมาป้อนนะคะมาเสิร์ฟมาป้อนกันค่ะนะคะทุกคนค่ะบอกเลยว่าร้อยจริงๆนะคะ
อืม
ร้อยแบบไม่เอาแล้วฉันเอาเธอ เอา เพราะว่าฉันชอบแบบนู้น
อืม
ชอบแบบมีน้ำจิ้มถั่ว
อืม มันมี TikTok ปิดกั้นนะ
ใช่
ช่างเถอะจอย
บ้านที่5ว่าไง
เดี๋ยวที่ไปซื้อของก่อน
จะมาไหมคะ
ซื้อไอ้นั้นน่ะ
ซื้ออะไร
เครื่องครัวซื้ออะไรอะทำครัวเมืองทิพย์เนี่ย
ใช่
อืม
นะคะเดี๋ยวเราจะมีครัวเมืองทิพย์มาให้ดูค่ะตามสัญญา นะคะ แล้วก็นะคะ มีน้ำจิ้มถั่วสูตรโบราณมาด้วยนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นสั่งซื้อกันเข้ามาค่ะ
อือฮึ อืม
นะคะ
ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดอุดหนุนกันด้วยนะ
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะเข้ามาอุดหนุนกันด้วย
เนี่ยเดี๋ยวค่อยลงครัวเมืองทิพย์
ใช่
นะฮะ
นะคะ นะอ่ะนะคะเข้ามาแล้วก็ช่วยกันกดสั่งกดซื้อนะคะใน TikTok ของเรานะคะเพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
ออเดอร์ของเรานะคะเข้ามาแล้วก็ช่วยกดสั่งเสิร์ด้วยค่ะบ้านที่5นะคะ
อืม
บ้านสี่เซพานไปเลยบ้านที่5บ้านที่6เนี่ย สั่งเสิร์ได้หรือยังคะนะคะ
อืม
นะคะอย่าจะแช่อยู่อย่าเที่ยว กังวลอยู่หรืออย่าเที่ยวลังเลอยู่ได้แบบนี้
อืม
นะคะสั่งซื้อกันเข้ามาค่ะ นะคะ ทุกคนนะคะวันเนียน
ว่าง
นะคะผีเรียนติดตามไปนะคะ แร่ ทิปที่มันไปกรุงเทพนะ
อืม
บอกเลยนะคะตัวเองนี่ยังไม่ได้คาไปกราบซอฟที่นะคะแต่ก็จะไป
อืมที่ไปแล้ว แม่ สวยไหมชุดไทยจิตรลดาเลย
เลิศค่ะ นะคะฟาดลาตินไปเลยค่ะ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนขานะคะก็นะคะใครที่อยากจะไปเคารพพระศพก็นะคะเรียนเชิญค่ะนะคะเพราะ
ไปง่ายมากแม่ไปง่ายเพราะแม่ก็เคยไปใช่ไหมง่ายแล้วก็แบบ
เหรอ ใช่ นะคะ
ทุกคนแบบยิ้มแย้มแจ่มใส
ใช
ให้การต้อนโอ้ดีมาก
่ ใช่เพราะว่าการที่ว่านะคะเราเป็นพระสงฆ์นิกรของพระองค์ท่านนะคะก็นะคะเราใครที่มีโอกาสได้ไปก็ไปเถอะค่ะนะคะเพราะว่านะคะท่าน
อืม
ตัวท่านเองอ่ะนะคะทั้งสองพระองค์ตั้งแต่รัชกาลที่9นะคะแล้วก็พระพันปีหลวงตลอดจนถึงรัชกาลที่10นะคะ
ค่ะแม่
แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ทุกคนทุกท่านนะคะท่านก็
ทุกพระองค์
ใช่ทุกพระองค์น่ะท่านก็นะคะขอโทษด้วยเพราะว่าท่านเนี่ยนะคะทำเพื่อประเทศไทยเรามาเยอะแล้วค่ะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องนะคะแสดงความสำนึกในพระ
กรุณาธิคุณ
กรุณาธิคุณของพระองค์ท่านค่ะทุกคนค่ะนะคะก็ใครมีโอกาสไปก็นะคะไปค่ะนะคะเดี๋ยวพี่หญิงลีจะขึ้นไปวันไหนนะคะเดี๋ยว
เผื่อเราไปกันอีก
ใช่
ชุดทิพย์ก็พร้อมเหมือนเดิม
เลิศนะคะแต่ใช่แต่พี่หญิงลีอ่ะน่าจะนะคะไม่ได้ใส่ชุดจิตรลดาไปแต่ให้มันสุภาพที่สุดค่ะเพราะว่าเราเป็นคนนะคะ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ้วนนิดนึงนะคะเดี๋ยวชุดจะระเบิดเพราะฉะนั้น
อุ้ยอย่าพูดกับว่า
นะคะเดี๋ยวชุดจะ ปิ้นเดี๋ยวชุดจะขาดอะไรแบบนี้
เออ ขาด แม่แล้ว
นะคะ
แม่ตัดเตรียมตัดชุดใหม่เหรอ
ใช่
อืม
นะคะเตรียมตัดชุดใหม่นะคะเพราะว่าจะไปในการนี้โดยเฉพาะเพราะว่านะคะถ้าไม่ปีนี้ก็คือปีหน้าจะต้องไปอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นไม่รู้อ่ะมกราแต่ว่าถ้าจะไปจริงๆก็คือต้องจองตั๋วล่วงหน้าเพราะระยะทางจากบ้านเราไปมันไกลมากเป็นพันกว่ากิโลเพราะฉะนั้น
ค่ะแม่ อืม อุ้ยแม่แมงปอ
นะคะ วายมีคนคิดถึงแล้วนาง
เหรอ
ใช่
แมงปอบินมาหาทิพย์อ่ะอืม
นะคะแมงปอบินมาหา ทุกคนนะคะก็ฟังเรื่องราวจากพวกเราไปแล้วก็อย่าลืมนะคะกดสั่งซื้อใน TikTok นะคะตะกร้า
ค่ะแม่
TikTok ของเรานะคะหมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์นะคะแล้วก็นะคะมีนะคะหนวดหมึกบดย่างหมึกบดย่างเตาถ่านแล้วก็นะคะตอนนี้ก็คือหมึกกรอบเนี่ยหมดนะจ๊ะเพราะฉะนั้นนะคะหมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์นะคะน้ำจิ้มถั่วสูตรโบราณสั่งซื้อกันไปเลยค่ะ
ค่ะแม่ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะ
นะคะ ฝากอุดหนุนด้วยนะคะเข้าจอเข้าใจมาแล้วกดในตะกร้าเลยค่ะสั่งซื้อมาบ้านที่5รออยู่จ้า
ใช่ค่ะเสิร์ฟป้อนๆนะแม่เนาะ
นะคะ เสิร์ฟป้อนๆกันมาแล้วบรรยากาศเป็นไงบ้างที่เธอไปไหนลองเล่ามาดูสิ
ก็บรรยากาศก็ผู้คนเนืองแน่นแล้วที่ไปอ่ะช่วงนั้นก็คือแบบหลังฝนตกพอดีแล้วก็
แล้วหนูได้เข้าเฝ้าง่ายไหมลูก
ง่ายค่ะแม่นะคะแล้วก็มีแบบอาหารมีน้ำแจกประชาชนด้วยนะ
นะคะ เห็นไหมแล้วก็เข้าแถวนานไหมทิพย์
ไม่นานไม่นานที่ไปช่วงเย็นไม่นานแป๊บเดียว
เห็นไหม นะคะคนที่จะไป
หมึกมาส่งแล้วอร่อยมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะนะคะคนที่จะไปนะเห็นไหมทิพย์ก็ไปมาแล้วทิพย์ก็กลับมาบอกแล้วว่านะคะเข้าแถวไม่นานเพราะฉะนั้นทุกคนขานะคะ
ค่ะแม่ ค่ะแม่
คนที่อยากจะไปจริงๆก็ไปเถอะค่ะนะคะ
ค่ะแม่
ไปเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
แล้วมีรถรับส่งด้วยใช่ไหม
ฮะ
มีรถรับส่งด้วยใช่ไหม
มีรถรับส่งด้วยจิตอาสาพวกวินมอไซค์พอรับปุ๊บก็มีรถรับส่งพอตอนออกมาด้านหลังอ่ะ
นะคะ ใช่ ใช่ เหรอ
ใช่จริง
เห็นไหมเพราะฉะนั้นทุกคนค่ะ
ค่ะแม่
มันสะดวกทุกอย่างนะคะให้ทุกคนได้ตั้งใจไปนะ
ใช่
ก็นะคะหรือว่าใครอยากจะไปพร้อมพี่หญิงลีก็ นั่งรถขบวน172ไปนะคะเดี๋ยววันไหน
ดูแฟนคลับเยอะมากแม่
นะคะแล้ววันไหนที่เราจะขึ้นไปเดี๋ยวเราจะบอกแล้วก็จะพอว่านะคะก่อนที่จะขึ้นขบวนรถเราจะไลฟ์สดให้ท่านพวกท่านได้ดูว่าเรากำลังจะไป
คิดดูแม่ ถามอยู่ในวังยังเรียกเลยคุณทิพย์
เหรอ เลิศเห็นไหม
เออ
FC ทั่วฟ้าเมืองไทยจริงๆค่ะหญิงลูก
เออ
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะ
เสียดายอ่ะแม่หญิงลีไม่ได้ไปด้วยอ่ะ
ใช่พี่หญิงลีนะถ้าไม่ติดสอบนะถ้าไม่ติดสมัครสอบนะพี่หญิงลีไปค่ะแต่ว่าพี่หญิงลีก็ต้องเลือกอนาคตไปด้วยนะคะเพราะว่าเราจบมาแล้วเราก็อยากมีงานทำในอาชีพที่เราใฝ่ฝันนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นนะตอนนี้ทุกคนค่ะจิ้มเข้าไปที่
อืม
TikTok นะคะแล้วก็หมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์นะคะน้ำจิ้มถั่วสูตรโบราณค่ะพริกแยกถั่วแยกน้ำจิ้มแยกค่ะเพราะฉะนั้นนะคะสั่งซื้อเข้ามาค่ะ
หมึกบดย่างเตาถ่าน คุณทิพย์ เลิศค่ะแม่ เลิ
นะคะ
ศ
นะคะเลิศๆนะคะเสิร์ฟป้อนๆมาค่ะทุกคนค่ะเวลาของพี่หญิงลีที่จะอยู่เพราะฉะนั้นบ้านที่5นานมากเกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วผ่านไปทุกคนค่ะไม่สงสารกันบ้างเลยคะกดมาให้หน่อยค่ะบ้านที่5แบบพัมๆแบบจึ้งๆแบบปังๆไงคะ
เออ
นะคะเสิร์ฟกันเข้ามาป้อนกันเข้ามาเลิศกันเข้ามาค่ะ นะคะ มาหรือยังบ้านที่5ทิพย์
ยังจ้ะคุณแม
ยังเห็น่ไหมบ้านที่5ขาบ้านที่5อยู่หม่องใด บ้านที่5อยู่ป่าใด บ้านที่5อยู่ตรงไหน นะคะ
อาซังถามว่าอร่อยเปล่าครับ
ก็ ใครนะ
ลูกค้าถามว่าอร่อยเปล่าครับ
อร่อยค่ะอร่อยจริงนะคะอร่อยจริงลูกค้าคนไหนที่ยังไม่ได้ลองลิ้มชิมรสนะคะก็นะคะกดในตะกร้าเข้าไปค่ะมีทั้งส่วนลดมีทั้งความอร่อยมีทั้งของสดใหม่มอบให้กับทุกท่านค่ะ
สวัสดีจ้าน้องฟิล
สวัสดีค่ะน้องฟิลสวัสดีค่ะนะคะช่วยกันสั่งซื้อหน่อยนะคะทุกคนค่ะบ้านที่5แบบเลิศๆบ้านที่5แบบหรูๆบ้านที่5แบบเลอค่าบ้านที่5แบบเสิร์ฟป้อนแล้วเลอใจ บ้านที่5แล้วอยู่กันแล้วมีความสุขอยากจะเสิร์ฟให้คนกับคนรักที่ทานเสิร์ฟได้เลยค่ะบ้านที่5นะคะเพราะฉะนั้นนะคะหมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์เนี่ยมันเป็นอะไรที่
นะฮะลูกค้ารีบซื้อกันเลยเดี๋ยวอีกประมาณ
ใช่
20 นาทีเดี๋ยวพี่หญิงลีก็นะครบชั่วโมง20
ใช่
นาทีเนาะ
ใช่ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนขาก็นะคะอีก20นาทีสุดท้ายเนี่ยพี่หญิงลีอยากให้น้องเขาน่ะถึง10ออเดอร์ทุกคนจะต้องช่วยกันสั่งซื้อนะคะทุกคนขานะคะเพื่อเป็นกำลังใจกับพี่หญิงลีมาเสิร์ฟ
นี่ขายของเก่งตั้งใจขายของให้พี่ทิพย์มากเลยอะ
นะคะ คือเลิศมากค่ะจริงๆของนางอ่ะคือเลิศจริงๆนะคะไม่ได้แกล้งยอไม่ได้มามั่วซั่ว
นะ
ไม่ได้มาสตอนะคะแต่ว่านะคะ ของนางคืออร่อยจริงๆและไม่นั้นพี่หญิงลีไม่ทานน้ำจิ้มเล่นทานน้ำจิ้มกับข้าวใช่
สดน้ำจิ้มฉ่ำ
ฉ่ำอร่อยจริงนะคะ
เนาะ
อร่อยจริงแต่เสียดายวันนี้อ่ะน้องก็เพิ่งทำน้ำจิ้มเพื่อจะป้อนเสิร์ฟไปกับลูกค้าค่ะนะคะพวกนี้อ่ะนะคะเดี๋ยวเราจะได้มากินกันจริงๆทานกันจริงๆ
แม่ทานข้าวหรือยังวันนี้
นะคะ ทานแล้ว
แม่ทำกับข้าวอะไรอ่ะ
วันนี้ผัดเผ็ดปลา
ปลาอะไร
ปลาน้องเชษไปหาก็คือปลาดุก
เออแล้วแม่ไม่คั่วแลนมั่งเหรอ
<laughs> คั่วแรงกูไม่คั่วจ้ะเพราะกูไม่อยาก
เออ เออ
<laughs> นะคะ
ค่ะเด้อ
บ้านที่ห้าว่าไงจะมีคนใจดีไหม ไหนล่ะ นะคะ20กว่านาทีสุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนอย่าทำเป็นเล่นเลย
ไม่แต่พูดถึงนะต่อให้ขายไม่ดียังไงเด็ก
นะ
TikTok ปิดกั้นยังไงอ่ะทิปก็โอเคเพราะทิปคิดว่าทิปเห็นในแบบความที่แบบว่า active ของแม่อะนางก็น่ารักขึ้นนะนางรู้แบบขายของพี่ทีแบบพี่ทิปจ้างนางนะนางก็แบบ feel แบบเออนางพยายามขายนางเก่ง
ใช่
ดีมาก เก่ง
ใช่
ดีมากน่ารักอ่ะ
แล้วก็พี่หญิงลีก็เหมือนกันก็
I love ค่ะแม่
มาแล้วรอบนี้อ่ะคือเราอยากจะให้นะคะได้ทำมาหากินกันแบบนานๆแบบเลิศๆโดยที่ว่าไม่ต้องมีอะไรมา
ดามงดราม่าปวดหัว
บั่นทอนจิตใจให้ดามลงดราม่าเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะคะมันผ่านไปหมดแล้วมันเลือนไปหมดแล้วมันจางไปหมดแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่หญิงลีก็
ค่ะแม่
ไม่ได้เก็บมาใส่ใจเราทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะก็ทุกคนขานะคะอยากจะ support เราสองคนก็สั่งหมึกบดย่างเตาถ่านในตะกร้า TikTok อันนี้ได้เลยค่ะนะคะสั่งกันมาได้เลยค่ะเพราะว่า ของนางอร่อยจริง
เนาะ
นัวจริงเลิศจริงนะคะทุกคนค่ะ
31 นาทีเหลือ19นาทีเพราะเมื่อกี้มัน
ใช่
ครึ่งชั่วโมงแล้วก็นี้ก็
ใช่ 19นาทีสุดท้ายนะคะทุกคนอยู่ที่ตะกร้าที่4อยู่อีกเพราะฉะนั้นนะคะสั่งกันเข้ามาค่ะ1นาที1ตะกร้าก็ยังได้1นาที5ตะกร้าก็ยังได้สั่งกันเข้ามาค่ะนะคะช่วยมาปิดช่วยมาปัดช่วยมาให้มันจบจบพัมๆไปที่สัก10กว่าตะกร้า10กว่าบ้านเนี่ยดีใจแล้ว
แฟนคลับว่าเมืองทิพย์ฟื้นฟูแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะเมื่อฟื้นฟูขึ้นมาแล้วก็สั่งหมึกบดย่างเตาถ่านน้องทิพย์ไปทานกันค่ะ
เออ
นะคะ นะคะ ไหนอะอย่างคนอยาก support ไม้นี้ วันนี้ TikTok ก็ปิดกันหมากแรง
ไม่กินแล้วเหรอข้าวเมื่อกี้
เหลือ 50 วะใช่ก่อนจะมาน่ะ
โอ้นี่ทำแกงส้มหรือกินกระดูกโตกินให้รสฉันอยากเธอผีเลี้ยว
เหรอ โอ้ยตายแล้ว นะ เธอก็กินให้ฉ่ำไปเลยนะหญิงนะเพราะว่าส่ตอกับแกงส้มนะ
ใช เข้ากันร่อยแรงแกงวัว
นะคะไม่ต้องห่วงค่ะเอาห่วงไม่ได้ก็ไม่ยอมจ้ะ
แม่ แล้วครัวมังทิพย์นี่เราทำเมนูอะไรกันล่ะ
ก็แล้วแต่หญิงจะคิดมาลูก คิดมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำกันนะคะทำกันให้มันหรอยให้มันพำให้มันดืนดุ้งให้มันหลอยตีนเซอร์ไปเลยจ้ะ
เออ นะ
นะคะใช่
เมนูแรกอะ แฟนคลับบอกว่าอยากให้ทำผัดหมี่เหลืองไม่ทำเป็นไหม
ทำเป็น
หมี่เหลือง
ทำเป็น
ผัด feel แบบไหนของแม่
ก็ผัด feel แบบบ้านๆเลย
ใส่ไข่ใส่อะไรไหม
ใส่ไข่ใส่อะไรนะคะใส่ลูกชิ้นใส่ฮอทดอกใส่มงใส่หมูอะไรก็ว่ากันไป
นะแม่ทำเป็นทำชัวร์ทำให้ร้อย
เลิศ ทำชัวร์ทำให้อร่อยนะคะก็มีซีอิ๊วขาวนะคะซอสนะคะ
ผัดหมี่เหลือง ซีอิ๊วดำด้วยเลย
ก็ได้ก็ใส่ด้วย
อ้าวแล้วผัดซีอิ๊วไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำผือล่ะ
ใช่แต่เราก็ใส่น้อยๆไงคะแต่ฉันจะใส่ซีอิ๊วขาวจ้า
เออ จ้า
เออ นะคะทุกคนเพราะฉะนั้นสั่งซื้อกันเข้ามาค่ะนะคะ19นาทีเนี่ยมันเป็นเวลาที่เร็วมากเพราะฉะนั้นทุกคน
ปุ๊บปั๊บนะแม่นะ
เพราะฉะนั้นทุกคนขานะคะได้แค่
17 นาทีแล้ว
17นาทีแล้วนะคะสั่งซื้อกันเข้ามาค่ะน้องๆที่น่ารักของพี่นะคะสั่งซื้อกันเข้ามาให้มันร้อยให้มันดืดดุ้งไปเลยค่ะนะคะเพราะ
สวัสดีค่ะพายอากำลังสอง วันนี้ TikTok ปิดกั้นนะ TikTok ปิดกั้นแรง
ขอบคุณค่ะ ใช่ นะคะน้องไพอาน้องอะไรก็แล้วแต่ ที่เข้ามาแล้วทุกคนช่วยเปิดการมองเห็นในมังนะ แล้วก็อย่าลืมสั่งเสริมมาบ้างแหละ นะมา นี่จะค้าเป็นชั่วโมงเนี่ยยังได้เซออเดอร์อยู่เลยเซบานอยู่เลย
เออ
สั่งเสริมกันมามั่งนะคะไม่ใช่ว่า พิมพ์แบบโนนแบบนี้ข้ามา นั่นข้ามานี่แล้วนะคะก็สั่งเสริมมันค่ะ
เออ
คืนนี้จะต้องกลับไปย้อนดูในรอบชุดว่ายน้ำ
ใช่ไหม
นะคะรอบฟิลิม
ฮะ
รอบฟิลิมเหรอ
พีลิม
รอบพีลิม
ไม่แล้วรอบพีลิมเมื่อไหร่อ่ะ
นะคะ
โอ้ยเบิกเขาเบิกใกล้ประกวดแล้วนะ
ไม่รู้ ก็ถามนางดูสิว่ารอบพีลิม
แม่ ก็วันที่21นี้ไหมอ่ะที่เขาประกวด
ก็ใช่ 21ใช
ก็อีกอาทิตย์หนึ่ง่
21ค่ะประกวด MUT นะคะ
นะ
เพราะฉะนั้นนะคะต้องให้กำลังใจวีนาค่ะลูกนะคะ
นะ
เลิศเลิศ
พี่ทิพย์แถวบ้านเขาเรียกชาติไหมพี่
เสียใจค่ะกูตอบอยู่นี่ค่ะแม่กูก็ยังไม่เรียกแล้วค่ะ
เออ
นะคะเพราะกูเป็นหญิงแท้มาตลอด
เขาเรียกว่ายังไงน้องหญิงน้องหญิง
หญิงลี ใช่เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนค่ะนะคะ
แม่มาแล้วบ้านที่ห้า
โอ้ ยขอบคุณค่ะเลิศ
วันนี้ TikTok ปิดกันโอเคใจจอย
นะคะ นะคะ5บ้านเราก็นะคะเราก็ดีที่เรายังขายได้ 10บ้านเราก็ดีต่อไปอีกนะคะ 6บ้านเราก็ดีใจสำหรับคนที่มา
เลิ ศ
support เราเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้กับพี่หญิงลีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนขาแรงใจแรงเชียร์มาแล้วก็ฉันก็ไม่ลืมถึงได้ถึงยังไงฉันก็จะกลับมาทำครัวเมืองทิพย์แล้วก็มาไลฟ์สดกันสนุกสนาน
อืม
แล้วก็ทุกคนขานะคะณตอนนี้นะคะน้องมีผลิตภัณฑ์สินค้าก็คือหมึกบดย่างเตาถ่าน
แม่ไม่ใช่แม่แล้วแม่ไปคือแม่ต้องขับมอไซค์ไปกลับหรอหรือว่ายังไง
ก็มันไม่ได้ไกล
เออนะพูดถึงนะเออประมาณนะ
มันไม่ได้ไกลหรอก ลิตรหนึ่งงั้น2 วัน 3 วันได้
เนาะ
ใช่เพราะบ้านพี่หญิงลีไม่ได้ไปไกลไม่ได้ไกลจากตัวเมืองยะลาเลยนะคะแล้วก็นะคะทุกคนขาก็นะคะณตอนนี้บ้านที่5มาแล้วขอบ้านที่6หน่อยค่ะ
อืม มารำรองแงงวัด รองแงงที่องค์สักคืนมากเลยจ้าน้องทิพย์กับน้องหญิงลี รองแงงคณะภาคินรำวงเวียนครก
ได้ค่ะ
อุ้ย
ชอบ
คนติดตามเขาเยอะอยู่นะ
นะคะชอบใช่
อยู่แถวไหนอะคะ
อยู่แถวไหนคะอยู่แถวไหนเอ่ยนะคะอยู่แถวไหนคะ แล้วก็หญิงลีติดตามอยู่นะรำวงรองแงงของคุณภาคินเนี่ยนะคะ
จริงเหรอ
ใช่
เหรอเอออ๋อกระบี
นะคะเพราะว่ากระบี่
่
นะคะ
อืม
จริงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากให้พี่หญิงลีไปรำนะคะพี่หญิงลีก็ชอบอยู่แล้วในด้านรำแบบนี้นะคะเพราะครึ่งหนึ่งของเราก็คือมีเชื้อสายอิสลามอยู่ก็อยากจะไปรำเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะไปรำก็ติดต่อกันเข้ามาค่ะคุณภาคินนะคะ
อืมอืม อ่า
รองเองของคุณภาคินณตอนนี้ทุกคนขาช่วยกันสั่งหมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์นะคะ
รอยดู
หลอยดือดุ้งหลอยจีนเซอร์นะคะ
ใครมาล่ะแม่
ไม่รู้ นะคะเพราะฉะนั้น
เออใครอะ
นะคะ
ใครอะ นี่ค่ะ
ใครล่ะ
เพื่อนมังกร
นะคะ
พี่ทิพย์ตอนนางรามกลัวนางอ้าปากคนในกลุ่มที่รำเป็นลมอ่ะ พนันลาดิวโด
เสียใจค่ะเสียใจค่ะนะคะมึงจะบูลลี่อะไรนะคะมึงอย่าเอา
เออแล่บัง
มึงอย่าเอาของมาก่อนมาบูลลี่จ้ะ
เพราะว่าตอนนี้แม่ยิ้มให้แล่เลย
นะคะ
เออ
นะคะมึงแน่สมัง
เอายิ้มไหมแม่ยิ้มไหม
นะคะ
เออยิ้มไหมยิ้มไหม
นะคะ ไม่หรอกกูไม่หยิบได้หรอกเนี่ย
เอายิ้มไหมยิ้มไหมสักทีหนึ่งเออ ฟันขาวเวอร์เดี๋ยวนี้
ใช่
เออ
นะคะบอกเลยว่านะคะ ทุกคนยิ้มแล้ว
แปรงฟันวันละกี่รอบ
ตอนนี้เพิ่มเป็น6 รอบ
แปรงฟันวันละ6 รอบ
กินอะไรแปรงกินอะไรแปรงกินอะไรเสร็จแปรงกินอะไรเสร็จแปรงกลับจากนี้เมื่อกี้กินในนั้นก็กลับไปก็แปรงค่ะจบ
แล้วกิน แล้วเวลาแม่กินน้ำดอแม่แปรงไหม
แหม น้ำดอยมึงกินแต่กูไม่เคยกินค่ะ
อ๋อแม่แม่ยิ้มให้แฟนคลับดูใหม่ ยิ้ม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 แบบฉีบยิ้มเลย ไม่อย่าอ้าปากเลยไม่ยิ้มสวยๆเลย
เอากูก็ยิ้มไม่สุดเลย
เอายิ้มยิ้มใหม่ยิ้มใหม่สวยๆยิ้มแบบนางงาม หวาน
อ่ะโอเคนะคะ
แม่แล้วมีอะไรดำๆตรงนั้นล่ะ
มาเดี๋ยวกูจะเอาออกให้อะไรดำๆล่ะ
พี่หญิงลี พี่หญิงลีอาวีน
นะคะ นะคะมึงไม่ต้องกลัวค่ะนะคะอาทิตย์หน้ากูไปอุดค่ะจบค่ะ
มาค่ะ อุดฟันแล้วไหมครับ
นะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกคนค่ะนะคะสั่งหมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์นะคะน้ำจิ้มถั่วสุดโบราณนะคะ
ค่ะหอมจริงนะแต่โอ้ยอย่าไปยุ่งกับเขาเลยค่ะพี่ที่แผ่นเม้นบนอะไรแดงๆที่หน้า
อะไรที่แดงๆที่หน้าเพราะตอนนี้นะคะก็มีแก้มชมพูเอาไว้นะคะเผื่อท่านเจ้าหลวงค่ะ นะคะ
แม่แล้วคุณพระนางเห็นว่าเขาจะมารีเมคอีกแล้ว
ชอบค่ะ
แม่สมมติว่าค่ายกันตนาเขาเชิญแม่ไปแบกเสลี่ยงหลวงไม่เอาไหม
กูไม่ไปค่ะ
เอาเลยแม่จะรับบท
กูเป็น ถึงเจ้านางค่ะรับบทเจ้านางเท่านั้น
อะไรล่ะ
เจ้านางไง
เอาเจ้านางอะไรล่ะ
เสกขเทวีพระมหาเทวีเจ้าเท่าอัน
ต่อยวงเลว
นะคะก็ไปฟาดกับนะคะคุณยุ้ยจิรนันท์มโนแจ่ม
ไม่แม่
คุณอ้ำพัชราภา
เขาคงเปลี่ยนนักแสดงแหละรอบนี้
ไม่แต่ฉันชอบตัวเดิมค่ะ
เอาแม่สมมติว่าค่ายกันตนาเขาทักแม่มา
ฉันชอบตัวเดิมค่ะ
แม่ก็แสดงเป็นเสกขราเทวีพระมหาเทวีเจ้า
ใช่
ส่วนทิพย์ล่ะ
ก็เป็นเจ้านางอนันทิพย์ไง เป็นแม่ของอีปิ่นมณีไง นะคะทองพญาลูกรักมาเซ่นน โดดน้ำอยู่นน ทุกคนเพราะฉะนั้นก็สั่งหมึกบดย่างเตาถ่านคุณทิพย์ไปนะคะเข้ามาค่ะนะคะเพราะว่าเหลือเวลาอีกไม่มากแล้วทุกคนค่ะพี่หญิงลีก็ต้องลาทุกคนไปนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอยากให้ทุกคนมาเสิร์ฟมาป้อนใช่
เดี๋ยวก็ปิดไลฟ์แล้วเพราะว่าวันนี้มันปิดก้อน
ใช่แล้วก็อีกวันนี้ก็คือปิดกั้นแล้วก็
บ้านที่หกไม่มีหรอบ้านที่หก
นะคะเราขอกันบ้านที่6ตั้งนานแล้วบ้านที่6ใจดำใจดำแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูน้องวีนานะคะ
จริง จ้ะแม่
ในชุด prelim ค่ะ prelim นะคะในชุด prelim ของน้องวีนานะคะคือชุดว่ายน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ฝากทุกคนติดตามน้องด้วยนะคะให้กำลังใจน้องนะคะให้น้องได้มงคาบ้านค่ะ
เล
คาบ้านคาใจไปเลยนะเจ้าวีนา
ย มงคาบ้านแน่นอน
ใช่
แม่ให้กี่เปอร์เซ็นต์ที่มงคาบ้านเนาะ
นะคะ ไม่รู้แต่ฉันเอา100เลยค่ะฉันชอบนางจริงๆรอบนี้
โอ้ น้องวีนาคือมงคาบ้านแบบ100%แล้ว
นะคะ
นี่
นางมีความเต็มที่แล้วก็นางสวยนะคะในทุกๆชุดที่
แม่อย่าดันตกเพราะว่า
นางออกมาเนี่ยคือนางสวย
ขาโต๊ะนางอึ้งอังอึ้งอังอยู่
นะคะนางสวยนะคะจริงๆทุกคน
เอาแฟนคลับว่าเจ้าหลวงดีแล้วเจ้าหลวงอะไรล่ะ
นะคะไม่มีเจ้าหลวงค่ะนะคะกูเป็นเจ้านางเพราะฉะนั้นกูยังไม่มีเจ้าหลวงค่ะแล้วก็ไม่คิดจะหาแล้วค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นสั่งซื้อเข้ามาค่ะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเหลือ1 นาทีสุดท้ายแล้วนะคะ
หนึ่งนาทีอะไรอ่ะ
มึงก็ดูสิ
เออ 1 นาทีจริง แล้วแม่ก็นับนาทีได้ตรงเป๊ะเลย
ไม่ ก็มันขึ้นมาเนี่ยมึงดูสิ
ไหนมันขึ้นว่ายังไงแม่
นี่ 20 นาฬิกา 16 นาที
เออ
อ่ะ ต่อไปค่ะทุกคนนะ
ขอบคุณมากนะที่มาช่วย
ขอบคุณมากจ้ะ
ขายจอยๆ เหมือนเดิมก็
ได้
ให้พี่หญิงลีไปพักผ่อนนะ เพราะว่ามันค่ำแล้ว เดี๋ยวเราค่อยว่ากันพรุ่งนี้
ใช่นะคะ แล้วก็ TikTok ขาเปิดการมองเห็นให้กับเราหน่อยนะคะ ค่อยกลับมาพรุ่งนี้จ้ะทุกคนค่ะ บ๊ายบาย